จริงพี่ พี่ว่าผันปือ ผมก็ว่าผันนั้น
เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Ghost Exile นะซึ่งมันทำการอัปเดตมาเป็นด้านล่างของร้านอาหาร restaurant ร้านอาหารซีซาได้เป็น map แล้วก็มีทำการอัปเดตไปด้านล่างของ jump scare แนวใหม่ด้วย ซึ่งสำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับเกมนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็นพวก jump scare ที่เป็นผีขึ้นมาหลายๆตัวที่ตอนนั้นทำเราเกือบตายเลยนะเลียนแบบสิ นะวันนี้ก็นะเดี๋ยวจะมาลองกันว่าอัปเดตใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะโอเคไปพวกเราทำการ let's go are you ready เลย
ระดับยากสุดไปเลย
เฮ้ยก็นั่นเก่งแล้วอ่ะระดับไหนก็ได้มียากกว่านี้ไหมวะแล้วอยากจะบอกนะครับทุกคนมันมีระบบใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับก็คือเป็นระบบของกันดั้มนะเราสามารถบังคับกันดั้มได้ด้วยนี่ไง
กันดั้มเลย
<laughs>
นี่ไงเราสามารถบังคับมันไปหนีผีอ่ะใช่ไหมไปเก็ตไปเจอ
โอ้ยพี่
หนีไป
ผีแล้ว
ใช่
หนีบลากกลับบ้านเลย
พี่ต้องกดปุ่มแท็บเพื่อเปิดใช้งาน
โอ้ ทำการคอมแมนทำการ ไปเลยไป
ไปห้องน้ำเลย กูสั่งไปห้องน้ำเลย
<laughs> ต้องเอาของไปก่อนสิ
เชิงเทียนพิเศษ
EM เนี่ย EMS เนี่ยเอากล้องไปกูเอาไปแค่นี้แหละไอ้เหี้ยไม่ต้องลีลาอะไรมากมายไอ้น้องกูถ่ายรูปเลย ดูในกล้องนี่มีอะไรบ้างถ่ายเลยไปเลยกันดั้ม
ใครคุมหุ่นเนี่ยไม่มี
<laughs> ทำไมมันเหมือนหน้าจออะไรแปลกๆไงก็ไม่รู้นะ
มันแบบมันซ่าตลอดเวลา
กูว่าเดี๋ยวก็ใกล้โดนแล้วแหละบางอย่างโอ้ยมึนหัว
กันดั้มกูไม่เห็นผีหามาเด้
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงไม่เข้ามาในบ้านเลย
กูอยู่ข้างในแล้วเนี่ยยืนคุมกันดั้มอยู่เนี่ย
ยืนไปเฮ้ย
มันล่า
เอาเลยเหรอ
ไวมาก
โอ้ยสัน <laughs> นี่เหี้ยวิ่งหนีบอมเย็นเทียนไอสัตว์ดูเย็นเทียนทำเหี้ยอะไรอะ
<laughs>
เท่ <laughs> โอเคไปหาหลักฐานกันหาหลักฐานกันเลยพี่เลิกเล่นกันดั้มเหี้ยนั้นได้แล้วไอสัตว์
ตักลุม <laughs>
คือไอ้เหี้ยภาพมันจะเบลอไปไหนวะ
มันเป็นระดับโหดร้าย
ถ้าระดับโหดร้ายแล้วจะอ้วกขนาดนี้กูก็กลับไป
ระดับ
เฮ้ย
เราเดินไปพร้อมกันดีกว่ามันสว่างได้แค่นี้เหรอไม่มีไฟเหรอวะ
มันมีไฟใหญ่อยู่แต่พี่ไม่ได้เอามาไอ้ไฟแบบ
ไฟมันงานนะเราต้องการไฟเฮ้ยพี่วิ่งตัวอะไรวิ่งมาข้างหลังอะเฮ้ย
ไฟบ้านงาน
หนีเลยกู
อืม
เรียบร้อยไม้กางเขนกูหักแล้วตอนนี้ไอ้น้อง นี่เป็นฮะ ห้องทรมานนี่มึงเป็นร้านอาหารจริงมะเนี่ยร้านอาหารสดิตเหรอ
ผีชื่อโอลิเวียโทมัส
โอลิเวียโทมัส พูดเลยพูด
เรียกเลย
จะเรียกทันทีเหรอ
เฮ้ยจุดธูปเลยระวังนะเบเกตได้กินธูปตอนกลางคืนน่ะมันจะมีนางรำ
เหี้ย
ผีนางรำ ฮะประตูล็อกเหรอ
เฮ้ยมันล่าทั้งนั้น
ใช่เหรอ เฮ้ย
ประตูล็อก
ไม้ผมหักแล้วไม้ผมหักแล้ว
ช่วยด้วยฉันจะ ช่วยด้วย
พี่บังคับกันดั้มกูบังคับเองเติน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 ไปเลยไปยังเกลืออ้าวทำไมมันถึงไม่บังคับล่ะยูนิคอร์น
<laughs> ครบ
มันเป็นของกูบังคับเลยเจ้าของตัวจริง
ไอ้เหี้ย head reset เลย reset หัวเลยเรียบร้อยกูกดอะไรไปไม่รู้ตอนนี้มันพังแล้ว
เฮ้ยไฟบ้างงาน ในที่สุดก็สว่างของกูไปเลย
ควบคุมเลย
ไอ้มันมอง โอลิเวียสิงรถ
<laughs>
<laughs> ระวังนะมันเดินมันหนีบกระเจียวนะ
5 minutes later.
คือถ้าเรามาในที่มืดมากๆอ่ะมันจะแบบตาสั่นอ่ะ
มัว ใช่มันมัวเอามันล่าแล้วอ่ะ
เออ เรา ต้องแค่อ้าว
มันล่าแล้วอ่ะแล้วมันล่ารถอ่ะ
รถอยู่ข้างหน้าอะไร
เออแล้วใครอยู่ข้างในบ้านอ่ะ
พี่บี
<laughs>
ตายไปแล้ว
เฮ้ยไอ้รถข้ามึงพี่กูบอกแล้วมันสิงรถอยู่ไอ้เหี้ย
มัน ซ่อนอยู่แล้วมันซ่อนอยู่กลับมาแล้ว
โอ้ย
กับอะไร
กับอะไร
<laughs> กลับมาแล้ว กูสิงรถเลย
ไอ้เหี้ยลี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  กูรีบไปเอากันดั้มกูก่อนเลย
คุมเลยคุมแต่เกิดเลย
ไอ้
เขา
ชนะ
พี่พี่ไอ้กูมาเลยไอ้เหี้ยกูอยากเล่นมันบ้างอ่ะยูนิคอร์นกันดั้มกูอ๋อ
แต่ตอนเริ่ม เขาเพ
drop item long time ago ghost ใน part 3ปิดเลยอะไรไม่รู้กดไปแล้วตอนนี้กูตั้งค่ามันแล้ว
ไอ้คุมเราว่าไอ้ไม่ได้
Go to room ไปห้องน้ำไปเยี่ยวไปลูกไปแล้ว
เดี๋ยวไปกูคุมไม่ได้วะ
เรียบร้อยมันไปเยี่ยวแล้ว กูสั่งมันไปเยี่ยวเรียบร้อยไปพวกเราปฏิบัติภารกิจกันดีกว่าไอ้น้องเดี๋ยวกูจะเอานี่มาปืนพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะพี่พีทำเฮียอะไรอยู่ตรงนี้เอียงทาย
หาวิธีคุมโรเวอร์
<laughs> ไปเราไปหามันดีกว่า go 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 ไปหา jump scare อะไรที่เขาว่ากันน่ะ
เฮ้ยเปิดไฟแล้ว
สว่างแล้ว
ผมเปิดแล้วระดับ insane มันห้ามเปิด
เอาโกขาตั้งมาแล้ว
<laughs> เขามา
แล้วไงต่อ
มันเอาไว้เสียบกับกล้อง
เอาเหรอ
มึงเอากล้องมาเสียบเนี่ยกูกล้องมาแล้วเนี่ยคลิกซ้าย
ที่เอากล้อง
จี
เฮ้ยเรียบร้อยตั้งกล้องแล้วไอ้น้อง
โอ้ยเราสามารถไปดู
เฮ้ย
ในบ้านได้แล้ว
เดี๋ยวกูดูให้
ดูอะไร
ดูเอาก็ดูผีไง ตั้งกล้องมาดูผีเหรอ
ต้องดูด้วยเหรอไม่ใช่ว่าเราจะเรียก
แล้วเล่นเกมผีอ่ะ
เราเรียกมันออกมาดิหายนะดิ How old are you อ่ะประเพณีของเราอ่ะ
เออตรงนี้4 องศาอยู่ห้องนี้แหละ
อยู่ห้องครัวไง
ห้องครัวเลย
มันเป็นเชฟ
ไปหาของมาเอาหลักฐานแบบที่คุยกับมันอยู่อย่างนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวกู คุยกับมันให้
อ่ะคุยกับมันพี่ไปมึงกับกู
กูตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกูคุยกับมันเอง
หมายความว่าไงอ่ะ
กูจะคุยกับมันหน้ากล้อง
หมายความว่ามึงจะไป <laughs> ไอ้เหี้ยมึงกลับมานี่ไปไหน
ไอ้ก็ตั้งกล้องไว้แล้วเดี๋ยวดูให้เนี่ยชัดบุมลองขยับมาหน้ากล้องดิ เอ้า
<laughs>
ไอ้บุมเดี๋ยวพี่ไปให้รอดูพี่นะ
แป๊บหนึ่ง
ได้เลยกูรอดูมึงพี่ เฮ้ยมึงตั้งกล้องโคตรเป็น professional เอ้ยกูเห็น robot
<laughs>
robot บังกล้องไอ้เหี้ย
หุ่นยนต์
เอาไป
<laughs>
5 minutes later.
พี่ตอบว่าไง
มันก็แค่ตอบมาแค่แบบอ้ารู
เราต้องการให้มัน show you
ผีพูดงั้นเออ
เราต้องการให้มัน
<laughs>
show yourself นี่ voice radar เลยกูกำลังจับสัญญาณ trackman อยู่ตอนนี้
ไอ้บุมมีผีมันผ่านไอ้นี่รัวๆเลยอะไอ้แสงฟ้าๆเนี่ย เขียวเนี่ย ได้ยินปะ
ไม่ใช่มึงวิ่งผ่านมาเลยปัญญาอ่อนเลยเหี้ยผีอะไรอ่ะ
ถอดเลยเหี้ยดังดีนัก
เรายังไม่เจอ jump scare ที่ว่ากันเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เกมปัญญาอ่อน
ตอนนี้กูยังไม่เจอ jump scare เหี้ยอะไรเลยอ่ะดูกล้องเลย เฮ้ยพี่ประตูมึงปิดเองเว้ย
เฮ้ยตรงไหน
ประตูห้องแช่เย็นน่ะ
เอาแล้วมึงโดนหลอกแล้วบุม
เราไม่ใช่นะมึงเอามีมือออกมามือดีว่า
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย บุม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 ลุกมาทีลุกมาทีลุกมาที
เอ้ยกูดูมึงอยู่กูดูมึงอยู่กูดูมึงอยู่
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
จะไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่ออกมาข้างนอกดิออกมาข้างนอก
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไรตกอ่ะน่า <laughs> พี่ออกมาข้างนอก เปิดมาไม่มีอะไร
เสียงหายไปแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Give me a sign.
เฮ้ยเชี่ยไอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่เมื่อกี้กูตกใจเบรกเกตเข้าหน้ากล้องทำเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันล่าพวกมึง
ถึงแม้เขนเลย
มาล่าแล้วมาล่าแล้วอีเม็ดลวน
ผมบังให้ด้วยพี่
อีเม็ดลวน
ไปแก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 
กล้องผิดพลาดกล้องผิดพลาดอีเม็ดลวน
ว่ามันดึงผมเข้าโลกวิญญาณ
ไอ้เบรกเกตหมุนเลยไอ้เหี้ย robot ทำงาน
ไอ้กู ไม่ได้ เอาเลยจะตายแล้ว
กูต้องเข้าไปหา กูต้องเข้าไปหามึงเบรกเกตตายแล้วที่เหลือก็ต้องเป็นมึงกับกูเล่นแล้วล่ะไอ้รถกลับมาเลยรถหนีรถไกลปูแล้วรถหนีออกมาแล้ว
พี่บุ๋มขึ้นมาชั้นบนอาจจะทำพิธีได้นะถ้าเจอตัวที่ถูกก็แล้ว
ใช่เหรอทำได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่เอา
นี่พี่บุ๋มขึ้นกับเอกบังเกอร์
กลับมาในบังเกอร์อะ
แล้วขึ้นไปชั้นบนบันไดขึ้นชั้นบนดูพี่อยู่
โอเค
เลี้ยวซ้ายเข้าห้องไปที่สมุด
ไปที่สมุด
กดวงกลม มันจะมี spirit box อันหนึ่งแล้วก็มี
Spirit Box
ghost orb อันหนึ่ง
มี Ghost Orb
แล้วก็ EMF แล้วกดรูปไอ้แว่นขยายเลย
เม็ด แว่นขยายเลย
เฮีย
อะไร
มันหลอกกูในตู้
ใช่เหรอ มันหลอกยัง
<laughs>
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายมันหลอกกู
ยังเขายังไม่ตายเขาหลอก
มันหลอก
มันจำสแกร์กูในตู้
ยังไง เรียบร้อยพี่มันล่ามึงแล้วเว้ย
หลบอยู่ในตู้ไม่เป็นไร
พี่ออกมาพี่ กูเป็นผีเด็กกูไอ้โคตรเหี้ยเลยมันกำลังจะไปหามึงมันไปหา
มันไป
ไอ้
มึง
ตู้
มันให้
มันมองตู้
ไม่ให้กูแค่หายใจแต่กูเผลอกดพลาดแล้วมันไอออกมา กูได้ยินเลยมันไม่ได้กั้นหายใจอยู่ในตู
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวรอมันหายแล้วเดี๋ยวกูจะวิ่งเข้าไปหามึงนะ
้ โอ้มันไปแล้วมาหากูมาหากูเร็ว
หมดละ มันไปแล้ว
โอเคกูไปหามึงละ
ไปหาเร็ว
เปิดประตูเลย
พี่เปิดประตูรับกูนะ พี่อยู่ไหน
เฮ้ยมันเดินเข้ามากูได้ยินเสียงประตู
ตู้ดำ ไม่ใช่
ควายเอ้ยกูเองไอ้เหี้ยพี่ไปอยู่ด้านนั้นแล้วมองกันเรามองหน้ากันไว้
ค่อนข้างกลัวโอ้ยมึง
เย็ด
ติดตั้งระบบ <laughs> ติดตั้งระบบ เปิดการใช้
โอ้ย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
งาน
ยึดเลยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วมันอยู่หน้าตู้พี่แล้ว
บุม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 กันหายใจบุมไม่ได้กดจะไม่มา
ไหนกูไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นไอ้กูกันเลย
กูไอ บุมกูไอ
มันไม่เปิดประตูมันไม่เปิดประตูแล้วหรอกเฮ้ย spacebar spacebar
การหายใจ
จะไอนะบุม
การหายใจ
ไอไหม
<laughs> มันอยู่หน้าตู้พี่
ฮัลโหล
กูไอเลย
มันไปตู้พี่เลยพี่พูด เดินผ่านไปแล้วเดินผ่านหน้าตู้พี่ลองเปิดแง้มแป๊บนึงแล้วปิด
ไอ้มึง
เหมือนมันไม่รู้นะเหมือนมันเข้าไม่ได้อะตู้นี้
ไปละ มันไม่รู้ได้ยังไงวะ
พี่ได้อยู่ตรงนี้แหละ จนกว่ามันจะออกมาโอเคป่ะตามสไตล์เรา
มีผมนอนตายอยู่
ตามสไตล์เรา เฮ้ยเฮ้ย ให้กูเข้าไป
มึงเข้ามาดิประตูเข้ามาดิ
เออ
บิดคอเลย
กูเปิดประตูตัวไอ้เหี้ยมึงโง่เลยเข้ามาไม่ได้เองไอ้สัส
เป็นวิญญาณกันสองคนเลย
ตัวกูบักเลยนี่เลย เฮ้ยบุม
อะไร
ออกมาดูหน้าประตูดิ หันขวามา
นี่ไอ้เหี้ยแน่จริงก็ออกมา
เรียกชื่อเลย
แน่จริงก็ออกมา กีบัตรทรายเลย
พี่ไม่มีชื่อมันเลย
ไม่มี
เออ <laughs> ชื่อมันอยู่มันออกมาแล้ว
เฮ้ยออกมาแล้วบุมระวังมันอยู่หน้าประตูมึงเลย ออกมาดิ
มันเข้าไม่ได้เหมือนตรงนั้นปลอดภัยอ่ะ
บุมลองแง้มมาดิมึงบุม บุมมันอยู่หน้าประตูมันเคาะประตูอยู่ บุมลองแง้มดิ
ปิดประตูปิดประตู เฮ้ยเปิด ได้ด้วยมันเปิดได้ด้วย ไหนบอกมันเปิดไม่ได้หมุนเลย
บีดเลย
หมุนเลย
ยินต้อนรับสู่โลกวิญญาณ
เอ้า
เอาไปวันนี้
นี่พวกมึงแอบดูกูอยู่ตรงนี้
ยินต้อนรับสู่โซซตี้
โอเคพิซิตเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Ghost Exile ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับนะวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้โดน jump scare อะไรที่มันแบบว่าแปลกประหลาดมากนักนะแต่ว่าก็น่าจะมีฉากฮาหลายฉากเลยโดยเฉพาะตอนที่ว่าพี่พีตายหน้ารถนะหรือว่าแบบว่าหนีเข้าตู้กันกูไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเราเป็นเหี้ยอะไรกับตู้นักหนาวะอ่ะพี่ทำไมเราถือแบบว่าไม่ก้าวข้ามความกล้าตรงนี้ไปสักทีวะ กูว่าเกมมันอาจจะต้องเอาตู้ออกไปเพื่อดัดสันดานพวกกูนะโอเคครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะในเกม Ghost Exile นั้นรับประกันได้เลยว่าถ้าเกิดมาเล่นแล้วก็ลองไปเล่นคนเดียวดูอาจจะเจอแบบ jump scare ดีๆนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กันนะใครพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้ในจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย